สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวที่เกาะล้านกันนะคะ 3 วัน 2 คืน ตอนนี้นะคะที่เมย์ไปเป็นเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งเข้าหน้าฝนเต็มที่เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าฝนจะตกตลอดเลยไหม ไปเดินทางเลยค่ะ
อะไรนะคะจ่ายตังค์แล้วใช่ไหม You do you have this one, this one. Look not good. The light.
No, me look good. Not good.
Okay. Yeah, let's go.
คนเข้ามาแบบว่า
อ๋อเหรอคะ
ใช่ตอนเช้าถ้ามา
When you finish, I'll take photo.
อ่ะ You see? Oh, right here.
Everything well.
You wanna come?
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หาดแสมค่ะ เหมือนตรงนู้นน่ะมันจะมีถ้ำด้วยนะเรามาตั้งหลายครั้งแล้วที่เนี่ยยังไม่เคยเดินไปที่ถ้ำเลย เดี๋ยวจะไปดูว่าตรงนั้นน่ะ เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้ก็คือว่ามีแดดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนก็ไม่เยอะมาก หาดแสมก็คือว่าเมย์ว่ามันเหมาะกับการมานั่งชิลๆที่นี่ก็แบบต่างชาติก็เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจถ้ำมันก่อนดีกว่าว่าที่ถ้ำมีอะไรบ้างนะคะ โอเค let's go. โอ้
Put your phone in your bag. Now. Now.
โอเคแค่ Oh! I want to take a photo here.
นี้เราก็อยู่ที่หาดตาแหวนนะคะ คือฝนมันตกนะทุกคนเราก็เลยมาแวะที่ร้านชูการ์ซีนะคะ เพราะว่าเราอ่ะจะรอดูโชว์กระบองไฟที่ตาแหวนบีชนะคะ แล้วพอกระบองไฟมันประมาณตอน2 ทุ่ม เราก็เลยตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงครึ่งเราเลยต้องหาที่นั่งรอสักพัก แต่ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าถ้าฝนตกแล้วเขายังจะมีโชว์ไหมอ่ะ ตอนนี้เราก็จะมานั่งแบบดื่มน้ำอะไรที่นี่ก่อนนะคะ
I know we
Wow.
can feel it.
Yeah.
Wow. It's more beautiful in real. Wow. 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 Ah, ew. Oh. Don't come, don't come, don't come in. Don't come in, don't come in, do not come in. น้ำเปล่าอ๋อขอบคุณค่ะลุง
ที่พากันไป
ขึ้นเขาเหรอคะ โอ้ สวยจัง อ่ะ ตรงนี้มันไม่ใช่ที่เป็น
ก็ที่เดียวกันที่หนูมาเลยแต่มันอยู่ฝั่ง
อ๋อ หนูจะไปถ้ำตรงนู้น อ๋อ เดินลงไปได้ใช่ไหม Okay, shall we go to this shelter? Don't be hurt.
Oh, mama, mama, you want to cool down? You want to cool down?
ไม่เกา
Dad. Oh,
โอ้
position.
I'm going to eat.